ข้อดีกับข้อเสียที่ผมพูดมาเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ทำเป็นข้อสรุปให้แต่ผมอยากจะเล่าเป็นประสบการณ์ให้คุณผู้ชมเข้าใจนะว่าถ้าคุณผู้ชมจะต่อเติมแล้วเนี่ยอันดับแรกคุณผู้ชมจะต้องดูเรื่องของ landscape ก่อนนะครับว่าจะต้องต่อเติมห้องเนี่ยขนาดกว้างยาวเท่าไหร่อะไรยังไงเพื่อที่จะให้พื้นที่ดินข้างบ้านที่เหลือเนี่ยส่วนมากก็จะต่อเติมเป็นข้างบ้านเนาะข้างบ้านที่เหลือเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะต้องต่อเติมให้ถูกต้องตามกฎหมายต้องเว้นระยะล่นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับสุดท้ายแล้วถ้าคุณจะทำห้องแบบนี้คุณก็ต้องไปขออนุญาตกับทางเขตอบต.ก่อนนะครับว่าสามารถทำได้จริงไหม และสุดท้ายคุณผู้ชมนะครับถ้ามีเพื่อนบ้านในหมู่บ้านทำดังนั้นเนี่ยเราสังเกตแล้วว่าบ้านหลังนี้เขาทำได้นะครับเราก็เอาง่ายๆเลยว่าถ้าไม่มีคนไปร้องเรียนก็ไม่มีปัญหาส่วนมากแล้วในการร้องเรียนสำหรับการต่อเติมอาคารหรืออะไรพวกนี้เนี่ยคนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับถึงสามารถร้องเรียนได้ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับข้อดีแล้วก็ข้อเสียสำหรับการต่อเติมบ้านสองชั้นต้องบอกว่าหลังนี้เป็นการต่อเติมบ้านสองชั้นโดยที่ทำงานฐานรากเป็นงานฐานแผ่ก็คือเราไม่ได้ลงเสาเข็มเลยคุณผู้ชมแต่ว่าการทำแบบนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่ลงเสาเข็มแล้วจะราคาประหยัดนะบางทีขุดฐานแผ่เนี่ยราคาอาจจะแพงกว่านะครับต้องบอกว่าถ้าไปขุดฐานแผ่แถวแถวกรุงเทพเนี่ยคนที่ขุดเนี่ยนะครับค่าแรงก็อาจจะแพงแต่กรุงเทพเนี่ยขุดฐานแผ่ไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าดินเขาเป็นดินนิ่มเนาะต้องบอกว่าตอกลงไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นเสาเข็มเนี่ยก็ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรถึงจะสร้างบ้านได้แต่ถ้าเป็นจังหวัดเชียงใหม่หรือแถวภาคอีสานนะครับส่วนมากแล้วเขาไม่ลงเสาเข็มกันนะเขาจะทำการขุดหน้าดินเพื่อที่จะให้เจอดินเดิมนะครับส่วนมากแล้วก็จะขุดไปประมาณสักเมตรห้าสิบอะไรประมาณนี้ คำว่าเมตรห้าสิบเนี่ยใช่ว่าจะขุดได้ทุกทุกหลังนะครับต้องบอกว่าแล้วแต่หน้าดินแล้วแต่ท้องที่ละกันนะครับทีนี้เมื่อเราเข้าใจกันแล้วว่าในการทำสองชั้นเนี่ยฐานรากจะต้องมั่นคงจะต้องแข็งแรงนะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีงบประมาณในการต่อเติมเนี่ยมากกว่าการทำชั้นเดียวอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในการทำสองชั้นส่วนมากแล้วถ้าเป็นในกรุงเทพถ้าผมรับงานต่อเติมนะผมจะแนะนำคุณลูกค้าเลยว่าถ้าเป็นงานต่อเติมคำว่าต่อเติมนี้คือไม่สามารถเอาบั้นจันเนี่ยเข้าไปตอกเสาเข็มได้นะครับเพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยรั้วก็มีนิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยบั้นจันใหญ่ๆเช่น บั้นจันที่เป็นตีตะขาบหรือบั้นจันที่เป็นสามเกลออะไรพวกนี้ในการทำหน้างานปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมใช้แล้วปัจจุบันเขามาใช้เสาเข็มไมโครไพล์นะครับในการต่อเติมสองชั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าแบบพูดแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับแบบหลวมๆก็คือแนะนำให้ใช้ ไอ สิบแปด ขึ้นไปหรือไม่ก็เป็น ไอ ยี่สิบสอง เลยถ้า ไอ สิบแปด บางทีนะครับมันอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยมากดังนั้นเนี่ยหน้าตัดของเสาเข็มถ้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยจะสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นกว่าเดิมนะดังนั้นการต่อเติมสองชั้นตรงนี้คุณผู้ชมที่ผมบอกว่าเราใช้ฐานแผ่ก็จริงแต่ฐานแผ่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไม่แข็งแรงนะครับซึ่งตัวบ้านคุณลูกค้าเนี่ยนะครับตัวบ้านใหญ่ๆตรงนี้เลยเนี่ยเขาก็ใช้ลักษณะฐานแผ่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย ลักษณะในการต่อเติมเนี่ยถ้าตัวบ้านเดิมลงเสาเข็มอะไร แนะนำให้ลงใกล้เคียงกัน ถ้าตัวบ้านเดิมทำฐานรากแบบฐานแผ่ก็แนะนำว่าให้อาคารต่อเติมเนี่ยเป็นฐานแผ่เหมือนกันนะครับถ้าตัวบ้านเดิมอย่างอย่างหลังเนี้ยนะครับเขาทำเป็นลักษณะการขุดดินลงไปประมาณสักเมตรห้าสิบแล้วก็ทำเป็นฐานแผ่หลังเนี้ยไม่มีเสาเข็มเลย หลังใหญ่มากเลยนะต้องบอกว่าบ้านคุณลูกค้าเราเนี่ยหลังใหญ่มากๆนะครับยาวไปถึงตรงนู้นเลยคุณผู้ชม ซึ่งลักษณะการต่อเติมบ้านหรือการสร้างบ้านประเภทนี้นะครับก็ต้องทำให้ลักษณะงานฐานรากเนี่ยใกล้เคียงกันที่สุด เพราะว่าถ้าไม่ใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับตัวบ้านเนี่ยเขาทำเป็นฐานแผ่ใช่ไหมฐานแผ่เขาขุดลงไปเมตรห้าสิบนะครับสมมติว่านี่คือตัวบ้านอ่ะฝั่งนี้คือตัวบ้าน ฝั่งนี้คืองานต่อเติมอ่ะต่อเติมผมให้แค่สองนิ้วพอ สมมุติว่าถ้างานต่อเติมเนี่ยนะครับเขาลงเสาเข็มอ่าที่แบบยาวกว่าฐานแผ่เช่นตอกลงไปสิบเมตรอ่าสมมุติว่าตอกได้นะตอกลงไปสิบเมตร แต่อันเนี้ยขุดฐานแผ่แค่เมตรห้าสิบดังนั้นเนี่ยอัตราในการทรุดตัวมันจะไม่เท่ากันแล้วนะครับสิบเมตรเนี่ยนะอาจจะทรุดตัวเป็นไง ทรุดตัวช้ากว่า ตัวบ้านที่เป็นฐานแผ่อาจจะทรุดตัวเร็วกว่า ดังนั้นมันจะเกิดรอยแตกร้าวได้ค่อนข้างมาก รอยแตกร้าวตรงนี้จะเกิดระหว่างที่ต่อเติมกับส่วนของตัวบ้าน เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานแบบชัดเจนว่ารอยแตกร้าวพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดยังไงได้บ้าง และโอกาสเสี่ยงเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูข้างในได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ฝั่งขวามือของผมตรงนี้เป็นอาคารเดิมของคุณลูกค้าเลยนะครับ เป็นตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้า ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกตัวบ้านเดิมเนี่ยเขาทำเป็นฐานแผ่ ผมจึงทำงานต่อเติมเป็นฐานแผ่เหมือนกัน ลึกๆ คือเราอยากต่อเติมนะ เป็นลงเสาเข็มเลย เอาเครื่องไมโครไพล์จากกรุงเทพขึ้นมาตอกเลย อันนี้คือความตั้งใจลึกๆเลยนะ แต่พอได้คุยกับวิศวกรแล้ววิศวกรบอกว่า คุณโบ๊ทถ้าเอาไมโครไพล์มาตอกเนี่ยมันตอกได้นะ ไม่ผิดไม่อะไรแข็งแรงด้วย แต่ถ้าตัวบ้านเดิมเขาทำเป็นฐานแผ่แล้วเนี่ยนะครับ และถ้าตัวบ้านเดิมเนี่ยเขามีการทรุดตัวที่เร็วกว่าไมโครไพล์ล่ะ อ่า ส่วนนี้กับส่วนนี้มันก็จะ crack กัน มันก็จะเกิดรอยร้าว เกิดเขาเรียกว่าทรุดตัวไม่พร้อมกัน สมมติว่าถ้าเป็นฐานแผ่เหมือนกันเวลาลงเนี่ยมันจะลงพร้อมกันแบบนี้ แต่ถ้าตัวบ้านอันนี้ไมโครไพล์ต่อเติมใช่ไหมตัวบ้านอาจจะลงเร็วกว่า อันนี้อาจจะลงช้ากว่า อธิบายแบบให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านเข้าใจแบบง่ายๆละกัน ใครที่เป็นช่างอยู่ก็ขอประทานอภัยที่ไม่ได้ลง detail ลึกขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ในส่วนที่ผมต่อเติมเนี่ยก็คือส่วนที่ต่อออกจากตัวบ้านก็คือผนังอันนี้นะครับ โดยที่ผนังอันนี้เป็นผนังตัวบ้าน สังเกตตัวบ้านนะ ตัวบ้านเนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับดูผนังเขาได้เลย เขาไม่ได้ skim นะครับมาดูใกล้ๆ ตรงนี้ไม่ได้ skim ผิว มันก็จะเป็นรอยรอยแบบคล้ายๆ แบบทรายหยาบนิดนึง ตรงนี้เรามีการ skim ผิวมันก็จะเรียบขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการ skim ไม่ skim เนี่ยมันขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณลูกค้านะ เวลาเรารับงานคุณลูกค้าเนี่ยเราก็จะถามคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าจะ skim ผนังด้วยไหม บางท่านบอกว่าก็ดูบ้านหลักเป็นเขาเรียกว่าดูบ้านใหญ่เนี่ยเป็นหลักนะครับ บ้านใหญ่ skim ก็ skim แต่อันนี้เนี่ยครับเรามารับงานกับคุณลูกค้าที่เชียงใหม่เนี่ยเราก็ถือว่าแถมให้ลูกคุณลูกค้าเลยก็คือ skim ให้ ก็คือคุณลูกค้าทำเยอะอะเนาะสองชั้นตรงเนี้ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลให้ โดยที่เราทำการตัดจอยตรงนี้คุณผู้ชมเอามาดูใกล้ๆตรงนี้เราทำการเซาะร่อง นะเซาะร่องยาวเลยนี่เซาะร่องยาวเลย แบ่งกันนะครับว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนแล้วลองมาดูใกล้ๆคุณผู้ชมนี่ยังไม่มีรอยแยกรอยร้าวเลยนะครับอันนี้ทำเสร็จแล้วประมาณสัก เดือนกว่าๆแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะก่อนที่จะเก็บสีเก็บอะไรเดี๋ยวเอาฉาบมาเดือนกว่าๆแล้วซึ่งส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้ามันทรุดตัวหรือถ้ามันทรุดไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเกิดรอยแตกร้าวตรงนี้ละอันนี้เราเซาะร่องเอาไว้นะครับเพื่อที่จะดูรอยแตกร้าวด้วยตรงนี้ยังไม่เกิดเลยตรงนี้ถือว่าผมเนี่ย happy มากๆแล้วก็ผมคิดถูกมากๆเลยที่ใช้งานฐานรากเนี่ยอันเดียวกันนะครับในการต่อเติมเนี่ยนะครับผมอยากให้ดูอีกว่าในลักษณะของอาการต่อเติมเราจะทำไงให้บ้านอ่ะสวยนะครับเดี๋ยว มองขึ้นไปด้านบนนิดนึงคุณผู้ชม ด้านบนเนี่ยสังเกตไหมว่าชายหลังคาเนี่ยเป็นหน้าเหล็กนะครับสไตล์โมเดิร์นอันนี้คือเหล็กหลังคาเป็นเหล็กกล่องที่เราใช้กับคุณลูกค้าเลยก็คือใช้แบบเป็นการต่อเติมหลังคาเนาะเราใช้กรอบเหล็กเนี่ยเพื่อที่จะให้หลังคาที่เราซ่อนอยู่ด้านบนเนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีทใส่ฉนวนแล้วก็อัตราการ slope เนี่ยผม slope ที่ประมาณแค่สิบอ่าประมาณสักสิบเซนนิดๆอ่ะไม่ถึงสิบห้าเซนนะครับ slope ให้มันน้อยแล้วภาพรวมของตัวบ้านที่ออกมาเนี่ยภาพรวมมันก็จะสวยเข้ากับตัวบ้านนะครับแต่ถ้าบางท่านบอกว่าอยากใช้หลังคาโมเนียเหมือนตัวบ้านเลยถ้าใช้หลังคาโมเนียเนี่ยอัตราในการ slope เนี่ยมันจะ slope ต่ำกว่านี้มันจะเฉียงมากกว่านี้องศามันจะมากกว่านี้ดังนั้นเนี่ยเมื่อ slope เยอะๆแล้วเนี่ยห้องด้านบนเนี่ยฝ้ามันจะเตี้ยคุณผู้ชมดังนั้นเราต้องใช้อัตราในการ slope เนี่ยให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะให้งานต่อเติมข้างบนเนี่ยฝ้ามันจะสูงเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่าเราต่อออกมาจากชายหลังคาของตัวบ้านถ้ามองจากมุมนี้นะเราต่อออกมาจากชายหลังคาของตัวบ้านดังนั้นเนี่ยเราสอดหลังคาเข้าไปชายคาของตัวบ้านอัตราที่ฝ้ามันจะสูงเนี่ยมันจะถูกบังคับด้วยชายคาของตัวบ้านเลยตรงนี้มันก็จะเป็นข้อเสียของงานต่อเติมอาคารสองชั้นตรงนี้นะครับอ่ะมาใกล้ๆครับทีนี้ถามว่าข้อดีเราแก้ปัญหายังไงข้อดีเราแก้ปัญหาโดยการใช้เป็นหลังคาโมเดิร์นซ่อนเหล็กซ่อนรางน้ำข้างในแล้วก็ทำให้มันดูสวย match กับตัวบ้านนะครับในอาคารตรงนี้เนี่ยเราทำให้ match กับตัวบ้านมากที่สุดนะทีนี้ ส่วนต่อมาคุณผู้ชมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อคุณเข้าใจเรื่องอ่าภาพภายนอกแล้วนะครับอันดับก่อนที่คุณจะมาทำตรงนี้เนี่ยผมอยากให้แนะนำอ่าทางทางท่านเจ้าของบ้านก่อนว่าห้องที่คุณต่อเติมเนี่ยบางท่านบอกว่าอยากได้พื้นที่ใช้สอยมากที่สุดนะครับอย่างหลังเนี้ยนะครับเราเนี่ยดึงจากตัวบ้านเลยนะดึงมาถึงตรงนี้เนี่ยเราดึงมากที่สุดแล้วดึงให้มันได้ฉากคุณผู้ชมอย่างตรงนี้เนี่ยเรามาจบแค่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราต่อเติมแล้วเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยอยากได้ยาวไปอีกนะก็คืออยากได้ไปชิดรั้วเลยอยากให้ผนังอันเนี้ยไปชิดรั้วเลยแต่เราก็แนะนำคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าครับตรงนี้เหลือทางเดินไว้หน่อยก็ดีและการที่ไปชิดรั้วเลยเนี่ยใช่ว่ามันจะดีนะเพราะว่าบางทีนะตัวอาคารของคุณอาจจะไม่ได้ฉากนะครับอาจจะกล้องตามอีกนิดนึง คุณผู้ชมไม่ได้ฉากยังไง คือรั้วของคุณลูกค้าเนี่ยเฉียงไปทางนี้คุณผู้ชมเห็นไหมแล้วคุณลูกค้าบอกว่าอยากต่อเติมอาคารให้เฉียงไปตามแนวรั้วเลยดังนั้นเนี่ยตัวอาคารเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ผมทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยที่ผมดึงระยะมาตรงนี้คือมากที่สุดแล้วคุณลูกค้าอยากให้ไปอีกแล้วก็ให้เฉียงไปอีกเพื่อที่จะให้พื้นที่ใช้สอยมากขึ้นมากขึ้นยังไงคุณผู้ชมอย่างเช่นตรงนี้นะอย่างผนังตรงนี้ นะครับเป็นฉากใช่ไหมก็ดึงฉากมาเลย ดึงฉากมายาวขนานตามรั้วเอาต้นต้นไม้พวกนี้ออก หรือคุณผู้ชมจินตนาการง่ายๆเลยว่าตัวผนังอาคารเนี่ยจะแนบกับแนบกับต้นไม้ตรงนี้แนบไปเฉียงๆดังนั้นนะครับถ้าเราทำการก่อผนังเนี่ยตามแนวรั้วตามแนวต้นไม้ยาวมาตรงนี้ตัวอาคารเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู มันจะแหลมแหลมมาตรงนี้เลยคุณผู้ชมนะครับดังนั้นในการแหลมมาตรงนี้เนี่ยเวลาคุณต่อเติมเนี่ยทำได้ไหมทำได้ ผมมาออกแบบดีไซน์ให้ได้หมดแหละแต่ถ้าคุณอยู่ๆไปแล้วเนี่ยจะมีคนมาทักคุณหรือเปล่าเช่นซินแสมาทักว่าฮวงจุ้ยไม่ดีเลยทำไมทำบ้านแหลมๆแบบนี้นะครับหรือบางท่านก็มาทักว่าเออทำไมอ่าผู้รับเหมาทำไมเขาไม่แนะนำทำไมทำบ้านเฉียงๆแหลมๆแบบนี้ ทีแรกคุณลูกค้าจะเอาแบบนี้เลยตามความต้องการแต่ด้วยที่ว่าเราเข้ามาแนะนำคุณลูกค้าให้เหตุและผลคุณลูกค้าว่า อ่า requirement คุณลูกค้าอันดับแรกคือต้องการให้ตัวอาคารเนี่ยยาวที่สุดใหญ่ที่สุดใช้พื้นที่ใช้สอยมากที่สุดแต่ใช่ว่าคุณลูกค้าจะต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะต้องทำตามที่คุณลูกค้าต้องการเท่านั้นนะเราเนี่ยแนะนำให้คุณลูกค้าเลือกสมมุติว่าถ้าคุณต้องการทำแบบนี้เราบอกข้อดีและข้อเสียข้อดีคุณได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นแต่ข้อเสียเนี่ยจะมีมาอีกมากมายเช่นจะมีคนมาทักคุณบ้างแหละหรือถ้าคุณจะขายบ้านอาคารเนี้ยมันแหลมๆแบบนี้น้อยคนนะฮะที่เขาจะซื้อนะครับดังนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมจึงแนะนำท่านเจ้าของบ้านว่าให้ทำมาสุดแค่ตรงนี้พอ อย่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ฉากแล้วทำมาสุดแค่ตรงนี้พอแล้วแนวเนี้ยก็จะมีท่อรางน้ำมีอะไรให้นะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวจะเข้าไปด้านหลัง ตรงนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราปรับทรายปรับอะไรให้หมดเลยนะครับถังแซดอันนี้เราวางให้ใหม่นะครับอ่าเราวางให้ใหม่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอาคารนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาตรงนี้เป็นสองชั้นด้านบนเนี่ยข้างบนนี่เป็นหลังคาเลยนะครับสังเกตเนาะอ่าตรงนี้เป็นหน้าต่างของห้องน้ำนะครับทีนี้ถามว่าข้อดีในการต่อเติมสองชั้นเนี่ยก็คือพื้นที่ใช้สอยหลักๆเลยคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นถ้าคุณทำชั้นเดียวเนี่ยสมมุติว่าคุณทำชั้นเดียวขนาดหกคูณหกคุณจะได้แค่สามสิบหกตารางเมตรแต่ถ้าคุณทำสองชั้นคุณจะได้ถึงเจ็ดสิบสองตารางเมตรนะครับซึ่งอย่างเช่นอย่างอย่างหลังเนี้ยคุณผู้ชมท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการทำประตูเนี่ยเข้าจากด้านหลังเท่านั้นเขาต้องการห้องนี้เป็นห้อง private เป็นห้องที่เอาไว้เล่นเกมสันทนาการกับเพื่อนๆมาปาร์ตี้กับเพื่อนๆดังนั้นอาคารอันนี้คุณผู้ชมจึงแยกส่วนแยกเสร็จเด็ดขาดก็คือออกจากตัวบ้านไปเลยจะไม่จะไม่ได้ติดกับตัวบ้านเลยนะครับอาคารนี้ก็คือห้องที่เราก่อขึ้นใหม่ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของตัวบ้านคุณลูกค้านะครับอาคารนี้เมื่อแยกออกมาแล้วคุณผู้ชมเขาก็จะเป็น stand alone ของเขาซึ่งคนในตัวบ้านเนี่ยก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวนะครับผมผมจะอธิบายนิดนึงว่าตัวบ้านเดิมทีเนี่ยฝั่งเนี้ยนะครับเขาจะมีหน้าต่างมีกระจกนะครับผมแก้ปัญหาโดยการเอาหน้าต่างออกกระจกออกซึ่งหน้าต่างก็จะกองอยู่มุมนู้น <laughs> นะครับเราออกเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ทำการฉาบเรียบให้เดี๋ยวมาดูในอาคารกันนะครับตามมาได้เลยครับทีนี้ในอาคารเนี่ยเมื่อคุณแยกเบ็ดเสร็จเด็ดขาดออกจากตัวบ้านฝั่งนู้นเนี่ยถ้าคุณจะขึ้นชั้นสองเนี่ยคุณจะต้องมีบันไดเป็นของตัวเองแต่ในกรณีเดียวกันสมมุติว่าถ้าคุณอยากจะต่อเติมเป็นสองชั้นโดยที่คุณสามารถเดินออกจากตัวบ้านนั้นได้เนี่ยคุณก็แค่ทุบผนังตัวบ้านออกแล้วก็ใช้เป็นลักษณะ ของประตูออกมาอย่างตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราเพิ่งทำการเก็บสีเมื่อกี้ช่างเขากำลังเก็บสีอยู่นะครับอาจจะมันอาจจะยังไม่แห้งนะทีนี้ต้องบอกว่าผนังอันนี้คุณผู้ชม เป็นผนังของตัวบ้านคุณลูกค้านะครับ ซึ่งผนังอันนี้นี่แหละจะเป็นปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราทำการไปต่อเติมไปแปะอะไรกับผนังแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเกิดปัญหารอยแตกร้าวในการทรุดตัวไม่เท่ากัน ตรงนี้คุณผู้ชมส่วนที่เราต่อมาคือตั้งแต่ผนังตรงนี้ด้านหลังนี้คือผนังของตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับรอยแตกร้าวจะเกิดระหว่างที่อะไรที่เราไปจอยกับตัวบ้านจะเกิดได้อย่างแน่นอน แต่ในกรณีอย่างที่ผมบอกถ้าคุณลงเสาเข็มหรือทำงานฐานรากที่มีความลึกใกล้เคียงกัน สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดน้อย มันอาจจะเกิดรอยร้าวบางๆเป็นเส้นผมแต่ไม่ได้มากนะครับแต่ในกรณีทางกลับกันเช่น ถ้าตัวบ้านคุณอยู่แถวกรุงเทพลงเสาเข็ม สิบแปด เมตร ลงเสาเข็ม ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับแต่งานต่อเติมคุณทำสองชั้นแบบนี้คุณลงเสาเข็มแค่ หก เมตร แบบนี้ผมไม่รับทำนะครับเพราะว่าเราทำไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเจ้าของบ้านเข้ามาได้รับความเดือดร้อน ส่วนของตรงนี้อยากให้คุณลูกค้าเข้าใจว่า ถ้าคุณลูกค้าจะทำเช่นต่อเติมสองชั้นแบบนี้ แนะนำให้ทำงานฐานรากแบบเดียวกัน จะดีที่สุดนะครับ เช่นถ้าตัวบ้านลงฐานแผ่ตรงนี้คุณจะไปลงเสาเข็ม เดี๋ยวก็มีรอยร้าวอยู่ดี ฐานแผ่ก็ฐานแผ่เหมือนกันนะครับ ลง ยี่สิบเอ็ด เมตร ก็ ยี่สิบเอ็ด เมตรเหมือนกัน จะดีที่สุด อันนี้ผมแนะนำนะครับอาทีนี้ส่วนส่วนตรงนี้สมมุติว่าถ้าคุณลูกค้าอยากจะจอย อยากจะจอยกับตัวบ้าน คุณลูกค้าสามารถตัดผนังตัวบ้านทำเป็นประตู แล้วก็เดินเชื่อมหากันก็ได้นะครับ อย่างผนังตรงนี้ที่เราต้องกลิ้งสีใหม่เนี่ยเพราะว่าผนังเดิมของตัวบ้านคุณลูกค้าเนี่ยเป็นผนังที่มีอายุการใช้งานค่อนข้างนานแล้ว และเราก็ต้องทาสีรองพื้น แล้วก็ต้องทาสีจริงนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะต่างจากผนังที่เราทำการก่อขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นผนังที่เราก่อขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ผนังที่ก่อขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจะทำการก่อด้วยอิฐมวลเบา แล้วก็ฉาบเรียบ จากนั้นพอแห้งเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ทำการ skim ผิวแล้วค่อยทาสี ซึ่งผนังส่วนของตรงนี้เนี่ยรอยแตกร้าวมันจะเกิดน้อยมากๆนะครับ รอยแตกร้าวส่วนมากมันจะไปเกิดที่เราต่อออกมาจากตัวบ้านก็คือฝั่งบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับอ่ะทีนี้เมื่อสักครู่ผมอธิบายว่าถ้าคุณต้องการอ่ะเดินออกมาเนี่ยชั้นล่างเชื่อมชั้นล่างได้เลย แต่ถ้าเป็นชั้นบนนะครับชั้นบนถ้าคุณจะมีห้องนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณต้องการเดินออกมา คุณต้องเอาหน้าต่างออกนะครับแล้วก็ทำการทำเป็นประตูแล้วเชื่อมออกมา แต่ถ้าคุณต้องการ stand alone แบบนี้ stand alone เลยนะครับคุณต้องมีบันไดขึ้นเป็นของตัวเองนะครับอย่างนั้นบันไดที่ผมใช้เนี่ยเป็นบันไดที่ประหยัดพื้นที่ที่สุดก็คือบันไดวนนะบันไดวนประเภทนี้คุณผู้ชมเราจะประหยัดพื้นที่ใช้สอยเป็นอย่างมาก แล้วก็กินพื้นที่ใช้สอยน้อยนะครับซึ่งบันไดวนเนี่ยก็จะมีหลายเกรดหลายสเปค อย่างอันนี้คือสเปคที่ราคาไม่แพงมาก แนะนำให้ใช้เป็นเหล็ก แล้วก็ใช้เป็นแผ่นไม้ แต่ถ้าจะแพงหน่อยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับยังมีหลายวัสดุเลยนะครับที่ทำบันไดได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปทรงบันไดกันคุณผู้ชมเดินตามผมขึ้นมาได้เลย บันไดเนี่ยลักษณะเราทำเป็นเสากลางตรงนี้นะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหาสำหรับพื้นที่ที่จะต้องอาจำกัดแล้วก็ต้องขึ้นไปชั้นสองก็คือต้องใช้บันไดวนนะครับตามขึ้นมาได้เลย นะครับเดินขึ้นมาเรื่อยๆคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเราทำการเสริมคานรอบรอบด้านเลยอย่างตรงนี้เนี่ยดูคานของเราแล้วกันคานของเราเนี่ยน่าจะมีประมาณหกสิบเซนได้นะครับเราเสริมคานให้ขนาดใหญ่เพื่อที่จะรับช่องบันไดตรงนี้นะครับเพราะว่าช่องบันไดตรงนี้เนี่ยมันขาดการเชื่อมต่อของแนวคานไปดังนั้นเนี่ยคานที่ต้องเอามาเสริมก็คือคานรอบๆตรงนี้นะครับ อ่ะตามขึ้นข้างบนได้เลยคุณผู้ชมต่อมาคุณผู้ชมเมื่อเดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับต้องบอกว่าเมื่อคุณใช้บันไดวนเนี่ย ในการขึ้นลงเนี่ยมันก็เวลาเดินเนี่ยมันต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเมื่อขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่าด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านล่างตรงนี้จะมีห้องน้ำอยู่เมื่อกี้ลืมถ่ายห้องน้ำให้ดูนะครับเดี๋ยวลงไปถ่ายกันห้องน้ำตรงนี้นะครับเมื่อด้านบนเนี่ยนะครับไม่มีห้องน้ำตรงนี้พื้นที่ใช้สอยก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการเอาโต๊ะพูนะครับโต๊ะพูใหญ่ๆเอามาวางไว้บริเวณตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนสันทนาการอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งฝั่งด้านตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นฝั่งผนังของตัวบ้านเดิมถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยเอาหน้าต่างออกนะครับแล้วก็ก่อทึบไปเลยก็คือต้องการกั้นผนังแยกส่วนระหว่างห้องนอนใหญ่ตัวบ้านใหญ่กับ ชั้นสองในส่วนของต่อเติมนะครับตรงนี้ก็แยก stand alone ไปได้เลยนะครับทีนี้ต้องบอกว่า ข้อดีกับข้อเสียที่ผมพูดมาเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ทำเป็นข้อสรุปให้แต่ผมอยากจะเล่าเป็นประสบการณ์ให้คุณผู้ชมเข้าใจนะว่าถ้าคุณผู้ชมจะต่อเติมแล้วเนี่ยอันดับแรกคุณผู้ชมจะต้องดูเรื่องของ landscape ก่อนนะครับว่าจะต้องต่อเติมห้องเนี่ยขนาดกว้างยาวเท่าไหร่อะไรยังไงเพื่อที่จะให้พื้นที่ดินข้างบ้านที่เหลือเนี่ยส่วนมากก็จะต่อเติมเป็นข้างบ้านเนาะข้างบ้านที่เหลือเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะต้องต่อเติมให้ถูกต้องตามกฎหมายต้องเว้นระยะล่นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับสุดท้ายแล้วถ้าคุณจะทำห้องแบบนี้คุณก็ต้องไปขออนุญาตกับทางเขตอบตก่อนนะครับว่าสามารถทำได้จริงไหม และสุดท้ายคุณผู้ชมนะครับถ้ามีเพื่อนบ้านในหมู่บ้านทำดังนั้นเนี่ยเราสังเกตแล้วว่าบ้านหลังนี้เขาทำได้นะครับเราก็เอาง่ายๆเลยว่าถ้าไม่มีคนไปร้องเรียนก็ไม่มีปัญหาส่วนมากแล้วในการร้องเรียนสำหรับการต่อเติมอาคารหรืออะไรพวกนี้เนี่ยคนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับถึงสามารถร้องเรียนได้ไม่ใช่ว่าบ้านสมมติว่า ลูกค้าผมต่อเติมตรงนี้บ้านคุณนี่ถัดออกไปอีกซอยสองซอยแล้วคุณบอกว่าเนี่ยบ้านหลังนี้ผิดกฎหมายผมเดือดร้อนนะครับกฎหมายใหม่เขาบอกว่าพื้นที่ใกล้เคียงหรือติดกันที่สามารถร้องเรียนได้เท่านั้นคุณไม่สามารถไปชี้ว่าหลังนู้นหลังนี้ได้นะเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นผู้เดือดร้อนจริงๆตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ใครที่มีความรู้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมเนี่ยไม่ได้ชี้นำให้ทำผิดแต่แค่ว่าอยากอธิบายให้เข้าใจก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีนักเลงคีย์บอร์ดมาคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะว่าผิดนู่นผิดนี่ผิดนั่นก็อยากให้ตรวจสอบกันให้ดีก่อนก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับอันนี้ฝากเอาไว้แล้วกันจริงๆเราเราพูดด้วยความจริงใจแล้วก็อยากแนะนำเป็นวิทยาทานให้กับใครหลายๆท่านที่อยากต่อเติมแต่กังวลใจอยู่อะไรอยู่พวกนี้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับต้องบอกว่าในการต่อเติมเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะว่าเราจะมีเสานะครับเสากลางเสาริม นะฮะเสาพวกนี้เป็นเสาคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับจะมีหมดเลย ทีนี้บางท่านบางท่านถามว่าแล้วเสาตรงกลางเนี่ยทำไมไม่มีนะครับเสาตรงกลางจริงๆอ่ะตรงนี้ฐานรากข้างล่างเนี่ยมีเสาอยู่มีฐานรากอยู่ แต่ท่านเจ้าของบ้านต้องการเอาเสาทั้งข้างล่างข้างบนเนี่ยออก เราจะต้องทำการเสริมแนวคานให้ใหญ่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมีการเสริมแนวคานคานตรงนี้จะวิ่งมากกว่าเดิมเนาะอันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังเป็นข้อพึงระวังแล้วกันสำหรับใครที่จะต่อเติมที่มีระยะสแปนเนี่ยอ่าสมมุติว่าถ้าคุณยื่นสี่เมตรเนี่ยโอเคมาตรฐานยื่นได้รับได้อะไรได้แต่ถ้าคุณยื่นอย่างเงี้ยหกเมตรเนี่ยคุณอาจจะต้องมีเสากลางตรงนี้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะความแข็งแรงนะครับดังนั้นตรงนี้มีเสากลางตรงนี้ก็ต้องมีเหมือนกันเพราะว่าเสาต้นนี้ก็จะตรงกับต้นนู้น สังเกตไหมว่าเสาตรงนี้หายไปต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องทำการเสริมเหล็กให้เป็นเหล็กขนาดใหญ่แล้วเสริมคานด้วยในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะให้สังเกตกันให้ดีๆเพราะว่าท่านเจ้าของบ้านบางท่านเนี่ยไม่ได้อยากต่อเติมแค่สี่เมตรคูณสี่เมตรหรอกเขาอยากต่อเติมให้ได้พื้นที่ใช้สอยมากที่สุดอย่างหลังเนี้ยอยู่ที่ประมาณหกเมตรดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการเสริมเสาด้วยอะไรด้วยตรงนี้ก็ต้องพึงระวังด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูด้านล่างห้องน้ำเป็นยังไงตามมาดูได้เลยครับ สุดท้ายนะครับตอนนี้เข้ามาในห้องน้ำนะครับต้องบอกว่าห้องน้ำห้องนี้เราออกแบบดีไซน์เพื่อที่จะให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเกิดประโยชน์มากที่สุดนะโซนที่ผมยืนอยู่นี้ขนาดประมาณเก้าสิบเซนคูณเก้าสิบเซนเป็นพื้นที่อาบน้ำข้างบนตรงนี้มีที่ติดน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับฝังผนังหมดเลยก๊อกน้ำอะไรพวกนี้ฝังผนังทั้งหมดนะครับแล้วตรงนี้สามารถกั้นกระจกเลื่อนในอนาคตได้ด้วยนะครับพื้นที่ตรงนี้ drop ลงไปประมาณสัก สามถึงห้า เซนนะครับ drop เยอะกว่านี้ได้ไหมตอบเลยว่ามันยากมากสำหรับงานต่อเติมถ้าคุณจะ drop เยอะเนี่ยพื้นที่ถังแซดหรือแนวท่อระบายของตัวบ้านเดิมเนี่ยเป็นจุดบังคับดังนั้นเนี่ย drop ได้พอประมาณหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคละผนังตรงนี้เราเล่นเป็นสองสีสองลายตรงนี้ผมดีไซน์ให้คุณลูกค้าหมดเลยเพราะคุณลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามาเลือกกระเบื้องหรือดูแลเราดูแลให้หมดนะครับกระเบื้องลายเนี้ยเป็นกระเบื้องผนังสีดำแต่อันเนี้ยเป็น สีขาวซึ่งเป็นกระเบื้องลายใกล้เคียงกันแล้วก็ขนาดเท่ากันเวลามาต่อลายกันมันก็จะค่อนข้างสวยคุณผู้ชมประมาณนี้เลยครับ ด้านบนตรงนี้เราติดกระจกให้เป็นกระจกระบายอากาศเนาะมีมุ้งลวดให้ก็เปิดทิ้งไว้ตลอดได้เลยกลิ่นจะได้ไม่ต้องมีนะครับตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์เนาะตรงนี้เป็น soft close นะครับก็ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับสายชำระอะไรพวกนี้ก็ติดตั้งให้นะครับติดผนังหมดโฟเดนนะครับมีจุดของ โซนเปียกแห้งด้วยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าอนาคตเนี่ยถ้ากั้นกระจกไปแล้วนะครับในส่วนของโซนแห้งเนี่ยถ้าคุณอยากล้างพื้นเนี่ยมันจะไม่มีท่อระบายน้ำดังนั้นเนี่ยจะต้องมีท่อระบายน้ำของโซนแห้งด้วยคือตรงนี้นะครับส่วนท่อระบายน้ำของโซนเปียกก็จะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม นะครับตรงนี้แบ่งแยกอย่างชัดเจนประตูเป็นประตู ยู พี วี ซี นะครับลายโมเดิร์นนะครับติดตั้งจับเฟียมจับวงกบนะครับค่อนข้างสวยแล้วก็ปูกระเบื้องผนังให้รอบด้านเลยนะครับมาอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่าห้องน้ำห้องนี้นะครับขนาดประมาณสองเมตรคูณสองเมตรได้หรือเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบโดยประมาณแล้วกันผมผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ดูดูจากสายตาแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกินสองเมตรซึ่งขนาดแบบนี้จัดสรรปันส่วนได้ค่อนข้างดีแล้วก็ไม่อึดอัดแล้วก็ไม่กินพื้นที่ของห้องอเนกประสงค์ด้วยนะครับด้านนี้เป็นที่แขวนผ้านะครับก็ต้องบอกว่าแขวนผ้าอเนกประสงค์ได้เลยตรงนี้เป็นกระจกตรงนี้เป็นอ่างอ่างล้างหน้านะครับอ่างกระจกตรงนี้ก็ต้องบอกให้ว่าเวลาการติดตั้งเนี่ยก็ติดตั้งไม่ยากเนาะมันจะมีตัวแขวนตัวอะไรแต่ถ้าอยากให้ติดแน่นเลยก็ยิงเป็นกาวตะปูก็ได้นะครับแต่ถ้ายิงกาวตะปูแล้วเวลาถอดออกเนี่ยกระจกมันอาจจะต้องรื้อออกแล้วก็แตกนะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็เลือกการติดตั้งเอาเองแล้วกันเนาะตรงนี้เปิดน้ำล้างนะครับด้านล่างนะครับมีท่อระบายอะไรเก็บงานเรียบร้อยหมดเนาะอ่ะแล้วก็ส่วนอื่นๆก็คือจะเป็นในส่วนของมุมนี้อ่ะประมาณนี้เนาะอันนี้คือรอบด้านของห้องน้ำแล้วนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำในตัวแล้วก็ใครที่อยากจะต่อเติมห้องอเนกประสงค์ห้องน้ำในตัวเวลาเพื่อนมาแขกมาไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับตัวบ้านจบที่อาคารนี้เลยตรงนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ ก็ขอสรุปคลิปคลิปนี้กันนะครับสำหรับข้อดีของการต่อเติมอาคารสองชั้นสรุปง่ายๆเลยคือคุณมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับคุณอยากมีความ private ระหว่างตัวบ้านของคุณกับตัวอาคารเนี่ยให้แยกกันไปเลยเวลาเพื่อนมาเวลาแขกมาไม่ต้องไปยุ่งกับคนในบ้านตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความ private นะครับหนึ่งพื้นที่ใช้สอยเพิ่มสองมีความเป็นส่วนตัว private สามนะครับบอกให้เลยว่าตัวอาคารตัวนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อตัวบ้านนะครับในที่นี้หมายความว่าถ้าคุณเลือกโรงงานฐานรากเนี่ยที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็คุณศึกษาเป็นอย่างดีว่าตัวบ้านเขาเนี่ยใช้ฐานรากแบบไหนและคุณควรใช้อย่างไรตรงนี้ก็จะทำให้ไม่มีผลกระทบต่อตัวอาคารทั้งสองนะครับทีนี้มาถึงข้อเสียกันบ้างข้อเสียเนี่ยที่ผมนึกได้เลยง่ายๆเลยนะครับถ้าอันดับแรกเลยนะครับถ้าคุณต่อเติมแบบนี้แล้วเนี่ยคุณควรเลือกนะครับตัวอาคารพื้นที่ใช้สอยให้แมทกับพื้นที่ด้านข้างของคุณถ้าคุณเนี่ยเลือกทำตามใจตัวเองแล้วอนาคตเนี่ยเวลาคุณจะออกตัวเช่นคุณอยากจะขายบ้านคุณอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบเปลี่ยนบ้านใหม่อะไรประมาณนี้นะครับบ้านหลังเดิมที่คุณต่อเติมไปแล้วถ้ามันผิดรูปแบบเช่นตรงนี้มันเป็นจัตุรัสที่ผมออกแบบดีไซน์ให้แต่คุณลูกค้าต้องการเฉียงไปเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอะไรพวกนี้นะครับแบบนี้เนี่ย คุณจะต้องดูให้ดีก่อนไม่ใช่ว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ให้ช่างทำเลยเพราะอนาคตเนี่ยจะส่งผลเสียหลายอย่างสำหรับการออกแบบและดีไซน์นะครับอ่ะก็คือข้อแรกออกแบบและดีไซน์ให้เข้ากับพื้นที่จะต้องมีข้อระมัดระวังข้อเสียก็คือถ้าคุณไม่ได้ศึกษาหรือไม่มีผู้มาแนะนำที่หน้างานของคุณที่บ้านของคุณเนี่ยตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบได้นะครับและต่อมาข้อที่สองนะครับเมื่อคุณได้แบบแล้วออกแบบแล้วนะครับ ต้องบอกว่างบประมาณเป็นส่วนสำคัญนะครับผมจึงเอามาใส่ในข้อเสียนิดนึงเพราะว่าการต่อเติมอาคารสองชั้นเนี่ยงบประมาณจะค่อนข้างสูงกว่าอาคารชั้นเดียวถ้าเทียบพื้นที่ต่อตารางเมตรนะเช่นข้างล่างเนี่ยสามสิบหกตารางเมตรข้างบนสามสิบหกเท่ากันแต่สามสิบหกตารางเมตรของข้างบนเนี่ยจะแพงกว่าข้างล่างนะครับยกตัวอย่างเช่นจะมีค่าใช้จ่ายบานปลายยกตัวอย่างนะอ่าก็จะเป็นค่านั่งร้านนะครับเวลาจะไปทำหลังคาด้านบนเนี่ยก็จะต้องต่อนั่งร้านขึ้นไปนะเก็บสีมุงหลังคามุงแผ่นใส่แฟลชชิ่งทาสี skim ฉาบก่อ ทุกนี้มันมีค่าบานปลายที่คุณนึกไม่ถึงนะครับค่าแบบค่านั่งร้านค่าอื่นๆวัสดุที่จะต้องเอามาใช้เนี่ยมีส่วนประกอบมากกว่าการทำงานชั้นล่างแค่ชั้นเดียวดังนั้นงบประมาณก็จะสูงกว่านะครับต่อตารางเมตรเนาะและสุดท้ายผมให้อีกข้อหนึ่งข้อที่สามสมมุติว่าถ้าคุณจะทำการต่อเติมอาคารแบบนี้แล้วนะครับ คุณอาจจะต้องทำการขออนุญาตกับทางเขตอบตหรือท้องที่ให้เรียบร้อยก่อนไม่ไม่อย่างนั้นนะครับเมื่อคุณต่อเติมไปแล้วเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยเขาร้องเรียนว่าอ่าหลังนี้เนี่ยเขาต่อเติมบังแดดบังลมเขานะครับเขาได้รับผลกระทบเขาไม่โอเคเขาอยู่อาศัยแล้วเขาไม่โอเค อาคารที่คุณต่อเติมไปเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วคุณอาจจะถูกสั่งระงับหรือสั่งรื้อได้นะครับส่วนของตรงนี้ปัญหาอาจจะตามมาดังนั้นเคลียร์ปัญหาก่อนแล้วค่อยทำดีกว่านะครับอย่างหลังนี้ถ้าผลกระทบก็คือหลังบ้านนะครับข้างบ้านไม่ได้รับผลกระทบเพราะข้างบ้านเป็นรั้วโครงการนะครับแล้วก็เว้นจากรั้วมาเกินสองเมตรด้วยนะครับก็จะเป็น สี่ห้า เมตรแหละตรงนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่ถ้าเจ้าของบ้านต้องการต่อเติมแบบแหลมๆตามแนวรั้วหมดเลยเว้นห้าสิบเซนตรงนี้อาจจะได้รับผลกระทบร้องเรียนได้นะครับดังนั้นทำตรงนี้ห้องสวยเป็นฉากเป็นระเบียบเป็นมุมเรียบร้อยนะครับดีกว่ามีพื้นที่เยอะๆแต่โอกาสเสี่ยงก็เยอะมีหนำซ้ำรูปลักษณ์ตัวบ้านออกมาก็ไม่สวยด้วยตรงนี้สรุปแล้วกันข้อสามขออนุญาตนะครับพื้นที่ข้างเคียงก่อนอย่างหลังเนี้ยผลกระทบแค่ด้านหลังแค่หลังเดียวซึ่งด้านหลังตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านก็เคลียร์กันแล้วก็ happy ดังนั้นเนี่ยถ้าถัดออกไปสักสาม สี่หลังห้าหลังเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบตามกฎหมายแล้วต้องเป็นพื้นที่ที่มีส่วนได้เสียข้างเคียงนะครับคนที่อยู่คนละหมู่บ้านคนละซอยคนอะไรพวกนี้ ตรงนี้เขาไม่ได้ผลกระทบโดยตรงนะครับเวลาไปร้องเรียนอาจจะร้องเรียนไม่ได้ใครมีความรู้ลองคอมเมนต์มาดูเพราะว่าผมเคยไปอ่านเจอข้อกำหนดอยู่นะครับอ่ะฝากไว้แล้วกันเนาะสุดท้ายก็มีข้อดีข้อเสียแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับใครอยากทำต่อเติมสองชั้นอาคารนะครับปัจจุบันเนี่ยเราทำทั้งอาคารพาณิชย์ทาวน์โฮมก็มีทาวน์โฮมสามชั้นอยากต่อสองชั้นเราก็รับทำนะครับบ้านเดี่ยวแบบนี้นะครับอยากมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับก็รับทำเหมือนกันถ้าไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยจังหวัดเชียงใหม่ทำจบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วการันตีผลงานบินขึ้นมาถ่ายวิดีโอให้กับคุณผู้ชมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะหลังจากจบคลิปนี้เดี๋ยวก็จะบินกลับกรุงเทพแล้วถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ